จะอยู่แห่งไหน ไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกิน สูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตร ที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนา เดินมาก่อนนอหนู สระอีเบื้องบน มองหาทางมาเชิดชู จึงชวนนอหนู มาเป็นอำเภอสูงเนิน โปรดเถิดนา ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน อยู่ถิ่นฐานใด ขอให้รักบ้านเกิดกัน ทำความดีความเจริญเพื่อบ้านเกิดท่าน คนโคราชอย่างฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน จะอยู่แห่งไหนไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกิน สูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตร ที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนา เดินมาก่อนนอหนู สระอีเบื้องบน มองหาทางมาเชิดชู จึงชวนนอหนู มาเป็นอำเภอสูงเนิน โปรดเถิดนา ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน อยู่ถิ่นฐานใด ขอให้รักบ้านเกิดกัน ทำความดีความเจริญเพื่อบ้านเกิดท่าน คนโคราชอย่างฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน จะอยู่แห่งไหนไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉันเป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกินสูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตรที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนาเดินมาก่อนนอหนู สระอีเบื้องบน มองหาทางมาเชิดชู จึงชวนนอหนู มาเป็นอำเภอสูงเนิน โปรดเถิดนาไม่ว่าจะเกิดที่ไหน อยู่ถิ่นฐานใด ขอให้รักบ้านเกิดกัน ทำความดีความเจริญเพื่อบ้านเกิดท่าน คนโคราชอย่างฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน จะอยู่แห่งไหนไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉันเป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกิน สูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตรที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนาเดินมาก่อนนอหนู สระอีเบื้องบน มองหาทางมาเชิดชู จึงชวนนอหนู มาเป็นอำเภอสูงเนิน โปรดเถิดนาไม่ว่าจะเกิดที่ไหน อยู่ถิ่นฐานใด ขอให้รักบ้านเกิดกัน ทำความดีความเจริญเพื่อบ้านเกิดท่าน คนโคราชอย่างฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน จะอยู่แห่งไหนไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉันเป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกิน สูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตรที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนาเดินมาก่อนนอหนู สระอีเบื้องบน มองหาทางมาเชิดชู จึงชวนนอหนู มาเป็นอำเภอสูงเนิน โปรดเถิดนาไม่ว่าจะเกิดที่ไหน อยู่ถิ่นฐานใด ขอให้รักบ้านเกิดกัน ทำความดีความเจริญเพื่อบ้านเกิดท่าน คนโคราชอย่างฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน จะอยู่แห่งไหนไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉันเป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกิน สูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตรที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนาเดินมาก่อนนอหนู สระอีเบื้องบน มองหาทางมาเชิดชู จึงชวนนอหนู มาเป็นอำเภอสูงเนิน โปรดเถิดนาไม่ว่าจะเกิดที่ไหน อยู่ถิ่นฐานใด ขอให้รักบ้านเกิดกัน ทำความดีความเจริญเพื่อบ้านเกิดท่าน คนโคราชอย่างฉัน เป็นคนอำเภอสูงเนิน จะอยู่แห่งไหนไม่เคยสุขใจมากนัก โอบกอดความรักเทียบเท่าอำเภอสูงเนิน เป็นบ้านเกิดแหล่งกำเนิดความเจริญ รุ่งเรืองเมืองทองนานเนินจำเริญแหล่งวัฒนธรรม ดังตัวฉันเป็นคนอำเภอสูงเนิน รักมากเหลือเกิน สูงเนินอำเภอของฉัน วอนญาติมิตรที่เป็นคนบ้านเดียวกัน จงรักอำเภอของท่าน เหมือนดังชีวิต สอเสือสระอูงองูนำหน้า สระเอนั่นนาเดินมาก่อนนอหนู สระ